สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปพากย์เกมของผมเหมือนเดิมนะครับผมซึ่งคุณเห็นไหมมันผมยังไม่เวลยี่สิบห้าทั้งที่ผมไปถึงไวดอลแล้วนะครับผมเพราะว่าผมยังไม่ได้ดวลทัวร์นาเมนต์ของด่านแบบ Butcher Hermit แล้วก็ Webs นะครับ Webs นะฉะนั้นแล้วเนี่ยดูครับชุดเกราะผมยังไม่ได้อัพเลยและอาวุธยังไม่เวลยี่สิบห้าเลยด้วยซ้ำนะครับผมทั้งที่มันควรจะยี่สิบห้าแล้วนั่นเองนะแล้วทีนี้ผมก็เลยต้องจะเป็นไปดวลกับ Impossible ที่แม่งโคตรจะ Impossible เลยนะครับผมคุณดู <laughs> เฮ้ยคุณดูมันตีผมสิ แล้วผมตีมันเนี่ยตะกี้ คือผมก็พยายามตีมันอยู่หลายรอบเลยนะครับผมนี่ติด critical สามทีตายเอ้ยสามทีติดตีสามทีนะครับแล้วมันทุ่มผมทีหายไปเลยนะครับผมอ่ะและทีเดียวผมก็พยายามนะพยายามแบบเอาชนะให้มันให้ได้ครับผมชุดเกราะผมไม่ได้อัพเลยนะเอาตัวผมชุดเกราะผมไม่ได้อัพเลยคืออัพเกรดหนึ่งอะเวลยี่สิบสี่ <laughs> แล้วเอาชุดเกราะมันโคตรบางเบาเลยครับคือมันก็มีจังหวะที่ผมเนี่ยคือจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่ผมได้แต้มอยู่นะครับผม จังหวะที่แบบ เอ่อ achievement ของเอ่อ skill magic ของผมเนี่ยมันทำงานนะครับคุณดูสิมัน skill ผมทีเดียวตายคุณดูอะไรผมตีมันอ่ะทีเนี้ยตีมันก็แบบเข้าบ้างไม่เข้าบ้างนะครับผมแล้วมันก็แบบมี achievement ของอาวุธของผมเด้งขึ้นมาด้วยนะครับผม <laughs> ไอ้เกี่ยวหัวทีเดียวตายนี่ผมเล่นอย่างหัวร้อนเลยนะครับผมจำความรู้สึกนั้นได้เลยนะแล้วผมก็พยายามอยู่หลายรอบนะครับผมผมแพ้มันสองศูนย์แล้วก็สองหนึ่งอยู่ตลอดเนี่ยแหละแล้วผมเนี่ยแล้วดูทั้งๆที่มันติด achievement magic ผมแท้ๆแล้วมันก็ยังมาตีผมจนตายได้นะครับผมผมก็ทนไม่ไหวอัปเกรด อัปเกรดมันซะเลยนะครับผม <laughs> เนี่ยอัพไปเลยไม่สนใจเลยอัพอัพแล้วก็มาดวลกันอีกรอบนึงแล้วก็ ก็ดีขึ้นนะครับผมแต่ดีขึ้นนิดเดียว <laughs> อัพชุดเกราะแค่ไม่กี่ครั้งเองอ่ะ มันไม่เคยไม่อัพแค่ชุดเกราะด้วยนะประเด็นอ่ะ แล้วผมก็ตีแล้วก็ตีแล้วดูมันเตะผมแล้วดูมันเตะผมโคตรแรงแล้วผมแบบเล่นอยู่ผมจำได้ว่าผมเล่นสิบเอ็ดตานะคุณนะ สิบเอ็ดตา สิบเอ็ดตานี่ชนะหรือยังชนะชนะมายังเลยครับผม <laughs> ยังไม่ได้ชนะมาเลยในสิบเอ็ดตาผมดูโฆษณาดูเอาดูเอาได้ผมตัดฉากที่มันแบบ เอาพูดเอาเหลือเอาพูดเอาให้นะครับผมเออเป็นตาหน่ายขนาดอะไรประมาณเนี้ย เนี่ยคุณดูติดสตันโอเคแล้วผมก็แบบวับปักเข้าให้โอเคเนี่ย แล้วผมก็โดน magic มันสวนขึ้น <laughs> บันเทิงมาเลยจ้ะนี่เรียบร้อยครับ อันนี้แพ้ไปก่อนผมมี magic ยัดไปเลยแต่ก็ติด magic เลยจ้ะที่โดนเข้าหัวเขาให้โดนเตะทีเดียว แล้วก็โดน magic สวนตายครับผมอ่ะมาดูรอบที่ผมชนะบ้างดีกว่านะครับผม ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่าผมชนะได้ยังไงนะครับมา ไอ้นี่กันเลยนะไอ้แมตช์เนี้ย คือผมเริ่มไม่คาดหวังแล้วผมรู้สึกว่าช่วงหลังๆแล้วถ้าแบบแพ้อีกสักสองสามตาผมไม่เล่นแล้วนะครับผม ไม่เล่นแล้วไปแบบไปหาแบบ เล่นแบบไอ้นี่ดีกว่านะครับผม <laughs> ไม่เอาไม่เอาคอนเทนต์แล้วอะไรเงี้ยคือเปิดมาปุ๊บผมแพ้เลยนะครับมาปุ๊บผมแพ้เลยผมก็เลยในใจก็คิดว่าแบบเออไปดวลทัวร์นาเมนต์ให้มันจบๆซะอะไรเงี้ย ดวลทัวร์นาเมนต์แต่ละด่านให้มันจบๆซะ แล้วผมก็แบบ เล่นเชิงอยู่นานนะนะ แต่เอชิเมตผมเด้งพอดีเอชิเมนเอชิเมนใจเย็นๆ แล้วก็ magic สวนเข้าไปเลยครับผมแล้วพอถอยมาให้มันแบบไอ้นี่สักหน่อยแล้วก็โอ้โหแล้วคุณดูเกือบตายเลยนะ เนี่ย แล้วก็จับทุ่มไปปะ น่าจะโอ้โหแต่จังหวะนี้คือผมแบบผมเริ่มโลกแล้ว <laughs> แต่ตอนนี้ตอนนี้ใจใจเริ่มมาแล้วใจมาแล้วเออชนะหนึ่งเกมเพราะว่าแบบที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้มาแบบเยอะก็คือมันมาว่าแบบเอออย่างน้อยก็แบบ เออหนึ่งเท่านะอะไรเงี้ยหนึ่งหนึ่งเกมเท่ากันเพราะว่าส่วนมากผมเล่นหนึ่งเกมหนึ่งมันจะเป็นแบบสองหนึ่งสองหนึ่งอะไรประมาณเนี้ยนะครับผมผมจะแบบไม่ค่อยชนะมันสักเท่าไหร่ผมก็เลยแบบโอเคค่อยๆเล่นเชิงไปเตะแล้วก็รอมันตรวจขึ้นแล้วก็เจ magic เข้าไป แล้วก็ อันนี้คือแบบจังหวะแป๊กครับอันเนี้ยอันนี้คือผมกิ้งเข้าไปทำไมก็ไม่รู้ผมรู้สึกว่าแบบไอ้ฉากเนี้ย คือแบบโอ้ไม่น่าเล่นเลยแบบโคตร what the fuck เลยแล้วผมก็เลยลองเสี่ยงที่จะใช้ตัวนี้ดูแล้วก็ magic สวนเข้าไปแล้วก็ถอยแล้วผมก็ ชนะ เออว่ะ ตอนเนี้ย คือเอาผมผมเล่นแล้วผมก็ยังจำไม่ได้นะว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับผมนั่นแหละครับคือคลิปพากย์ของผมในวันนี้ก็ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไปแต่เพียงนี้กันก่อนแล้วกันนะครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม